สวัสดีครับ DKS Around กับผมเบิร์ดดิสโตรชันนะฮะ ก็กลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมอีกเช่นเคยครับผม แน่นอนเราก็มีข่าวในรอบสัปดาห์มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ไปดูกันเลยครับผม มาเริ่มที่ข่าวแรกนะครับนะเป็นข่าวใหญ่ที่น่ายินดีแบบสุดๆสำหรับแฟนเกม PlayStation ยุคเก่าจริงๆนะครับ เพราะในเมื่อ Xbox One มีระบบ Backward Compatibility นะครับที่สามารถเล่นเกม Xbox 360 ได้ Sony จึงประกาศออกมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับว่าเครื่อง Playstation 4 สามารถรัน Emulator เล่นเกมจากเครื่อง Playstation 2 ได้นะครับ ซึ่งทาง Sony กำลังพัฒนาอยู่นั่นเอง หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือเกี่ยวกับประสิทธิภาพของเครื่อง Playstation 4 จากเว็บไซต์ Digital Foundry เนี่ยนะฮะที่ไปเจอชื่อเกม Star Wars Bundle นะครับที่ขายพร้อมกับเกม Star Wars Battlefront บน Playstation 4 นะครับและเกมที่แถมมาเหล่านั้นล้วนเป็นเกมสมัย Playstation 2 และ PlayStation 1 ทั้งสิ้นนะฮะและนั่นทำให้เกิดการคาดเดาว่าเครื่อง Playstation 4 สามารถรันเกมของ Playstation 2 ได้ตามมานั่นเองนะครับ ข่าวต่อไปนะครับดูเหมือนว่าเกมบนเครื่องเล่นแบบ Virtual Reality นะครับจะมีปัญหาในการจัดเรทเสียแล้วนะครับข่าวนี้มีที่มาจากการประกาศของ The Pan European Game Information นะครับหรือ PEGI นั่นเองนะครับที่เรามักจะเห็นตามวิดีโอ trailer เกมดังๆอยู่บ่อยๆนั่นเอง ซึ่งพวกเขาก็บอกว่าประสบการณ์การเล่นเกมบนเครื่อง VR นั้นแตกต่างจากการเล่นเกมเครื่องคอนโซลหรือ PC แบบปกติค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะเกมสยองขวัญทั้งหลายที่พวกเขารู้สึกว่าน่ากลัวและน่าตกใจกว่าปกติหลายเท่านะฮะและนั่นก็อาจจะทำให้การจัดเรทของเกมนั้นถูกพิจารณาให้สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับเพราะปกติเกมแนวที่ทำให้ตกใจไม่มีความรุนแรงปนอยู่นั้นก็จะอยู่ประมาณ PEGI 12 นะครับไม่เกิน 16 ซึ่งเรทสูงสุดที่กำหนดไว้ก็คือ 17 นะครับแต่หลังจากการพิจารณาหลายๆเกมสยองขวัญบนเครื่อง VR แล้วนะครับอาจจะทำให้พวกเขาต้องพิจารณาเพิ่มเรตติ้งของเกมให้สูงขึ้นไปอีกเนื่องจากความน่ากลัวของเกมนั่นเองนะครับ ข่าวต่อไปนะครับเรียกได้ว่าเลื่อนกันไปไกลเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเกมภาคใหม่ของโลกสายลับล้ำอนาคตอย่าง Deus Ex Mankind Divided นะฮะที่จะต้องถูกเลื่อนวันจำหน่ายออกไปไกลถึง 6 เดือนเป็นอย่างต่ำนะครับจากที่เคยมีกำหนดการวางตลาดในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2016 ที่จะถึงนี้นะฮะเนื่องจากทางทีมงาน Eidos Montreal นะฮะเห็นว่าตัวเกมนั้นยังไปไม่ถึงจุดที่พวกเขาต้องการให้เป็นนะครับและเพราะพวกเขาหวังว่าเกมภาคนี้จะเป็นการยกระดับเกมแนวลอบเร้นให้สูงขึ้นอีกด้วยรวมไปถึงต้องการเก็บรายละเอียดของเกมให้ออกมาดีที่สุดนะครับดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจเลื่อนวันวางจำหน่ายออกไปนะครับไกลถึงครึ่งปีเลยทีเดียวนะฮะ มาที่ข่าวสุดท้ายนะครับพัฒนากันมาเรื่อยๆนะฮะสำหรับเกมมือถือในตอนนี้ที่เริ่มจะมีเกมที่มีกราฟิกอลังการงานสร้างมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะและเกมนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับกับ Heroes of Paragon นะฮะที่จัดเต็มกับกราฟิกแบบ3มิติที่ล้ำมากนะครับสำหรับเครื่องมือถือนะฮะมาพร้อมกับระบบการเล่นแบบสร้างฐานที่วัดกลยุทธ์ของผู้เล่นแบบเดียวกันกับเกมอย่าง Clash of Clans นะครับที่ได้รับความนิยมนั่นเองนะฮะตัวเกมในตอนนี้อยู่ในช่วงเตรียมการ Soft Launch นะครับที่แคนาดากับนิวซีแลนด์เร็วๆนี้นะครับและจะเปิดให้ดาวน์โหลดทั่วโลกพร้อมกันในวันที่ 3 ธันวาคมนี้นะครับ และนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดที่นำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับสามารถกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารอัปเดตได้อย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับกับ DKS Around สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รู้หรือไม่กับ DKS เครื่องเกม Playstation 2 เป็นเครื่องที่ทำลายสถิติสร้างยอดขายรวมทั้งหมดมากที่สุดตลอดกาลนะครับ โดยขายไปได้ทั้งหมด 155 ล้านชุดตั้งแต่วันที่เปิดตัวนะฮะ มีเกมที่ลงในระบบนี้ทั้งหมด 3,874 เกม และยอดขายรวมของเกมทั้งหมดที่วางจำหน่ายบนระบบนี้มีมากกว่า 1,500 ล้านแผ่นเลยทีเดียวครับ
What? You didn't even have Oh my god! <laughs> Oh my god.